อ๋อ ว่านหางจระเข้ลูก โอ้ยจิก ว่านหางจระเข้ ภาษาเกาหลีเรียกว่าอร่อยนะอร่อย อร่อยได้สามหน่อได้สามหน่อสี่หน่อได้สี่หน่ออุ้ยแต่เราได้สี่หน่อ อาป้าได้สี่หน่อก่อนน่ะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมันมันไม่ มัน <laughs> มันไม่ <laughs> มันไม่ค่อยหนานะ ทำไมอันนี้มันไม่ค่อยหนาเลยอ่ะทำไมอ่ะ มันแบบบางมากดูดิบางมากไม่หนาเลยนะ สั่งมาสี่ตัว ฮานาดี สั่งมาสี่ตัว โอ้ยห้าตัวได้ห้าหน่วย อันนี้คือประมาณสองร้อยนะสั่งไปสองร้อยบาท สั่งไปสองร้อยห้าสิบบาทได้ประมาณนี้ห้าหน่วยนะคะอืม โอ้ my god ที่นี่ที่เกาหลีนะคะก็อันนี้ก็ค่อนข้างจะแพงเนาะ แพงเหมือนกันนะเนี่ยเออ ถ้าเป็นหนึ่งอันนะคะก็ประมาณอยู่ที่แปดพันนะคะแปดพันวอนเนาะ แปดพันถึงหนึ่งหมื่นวอนนะถ้ามันใหญ่ๆที่บีไปดูที่ตลาดมาบีว่าจะซื้อตรงนั้นแหละแต่ว่าไปต้องไปเสาร์อาทิตย์เนี้ยแต่ตอนเนี้ยก็คือสามีก็ต้อง กินอันนี้ก่อนเนาะอย่าให้น้องอย่าให้แกกินอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะเพราะว่ากระเพาะแก เหมือนกับย่อยยากเนาะ หมอบอกว่าไม่ต้องกินอาหารเผ็ดอะไรอย่างนี้ เพราะว่าแกไปตรวจร่างกายมาแล้วตับไตไส้พุงแกไม่เป็นอะไรเลยมีแต่กระเพาะนะคะที่แกแบบว่าเออมีก๊าซนะ เออนะไม่ค่อยไหวนะทำให้แกไม่มีแรงเงี้ยบิวก็เลยสั่งอันนี้มาให้กิน ก็จะลองให้แกกินกับโยเกิร์ตไม่ก็กินกับนมถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำไข่ไข่ขาวผสม นมถั่วเหลืองให้แกกินด้วยเพื่อที่จะให้ลำไส้แก อ่าสบายสบายหน่อยเนาะเพราะว่าแกชอบกินหนักไง กินแต่อาหารกินแต่หมูย่างเกาหลีเขานิยมกินเนาะหมูย่างไอ้พวกแกงเผ็ดไก่แกงไก่อะไรแกงเผ็ดหมูอะไรเงี้ยเขาชอบกินไง แต่สามีวิวก็กินแบบจืดๆนะแต่ส่วนใหญ่แกชอบกินหนักก็คือกิน หมูย่างนี่แหละหมูกระทะนี่แหละ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ